ถอยมาถอยมา ถอยมาอีกถอยมาอีก ถอยมา อีกอีกอีก นี่ครับพอถอยได้ที่แล้วเราก็เตรียมขึ้นเครนแล้วครับ เพื่อที่จะ ตั้งบูมครับ แต่ก่อนนะครับทางร้านของเราก็ใช้บริการการ ขนส่งแบบรถกระบะอย่างนี้นะครับ คือเอาซุ้มศาลาขึ้นไปบนหลังรถกระบะแบบนี้เลยครับ แต่ก่อนเราใช้คนนะครับใช้คนยกขึ้นไป เราจะใช้โดยการ งัดหน้าศาลาขึ้นก่อนครับแล้วก็ค่อยๆถอยรถเข้ามา พอรถเข้ามาได้ ประมาณ 1/4 ของตัวศาลานะครับเราก็จะดูที่คานใต้ท้องนะครับว่าพร้อมที่จะยก ขึ้นแล้วยังแล้วเราก็ถ้าพร้อมแล้วเราก็ใช้คนนะครับมาดันข้างหลังนะครับประมาณ 4-5 คนครับผมเพื่อที่จะยก ท้ายศาลานะครับให้มันลอยขึ้น เนื่องจากมันงัดอยู่กับตูดกระบะไปแล้วนะครับมันก็ จะทำให้น้ำหนักตรงท้ายกระบะนะครับ น้อยลง ก็จะทำให้ยกขึ้นได้นะครับ แล้วพอยกขึ้นได้เราก็ดัน ตูดเข้าไปเลยครับผม แต่เดี๋ยวนี้เราพัฒนามาใช้เครนแล้วครับใช้เครนในการยก ในการย้าย ซุ้มศาลาของเรานะครับก็จะสะดวกหน่อยครับเวลาเรา ไปเจอบ้านลูกค้าที่มีกำแพงหรือสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ยก็จะสามารถยก ส่งให้ลูกค้าได้ครับ แต่ก่อนคือถือว่าเป็นปัญหาหลักของทางร้านเลยนะครับที่จะต้องยกข้ามซุ้ม ยกซุ้มศาลาข้ามกำแพงมั่งข้ามสายไฟมั่ง ข้าม ต้นไม้ของคุณลูกค้าบ้างอะไรเงี้ย แต่ มาใช้เครนมันก็จะทำให้เราสะดวก ในการยกข้าม สิ่งต่างๆของคุณลูกค้าได้ครับ แต่ปัญหาก็คือมันเป็นรถคันใหญ่ครับเวลาเข้าเมืองเข้าอะไรเงี้ยก็จะ ลำบากหน่อย มันก็ได้อย่างเสียอย่างครับ นี่นะครับหลังจากลงเสร็จแล้วนะครับ
วันนี้ผมจะพามาชม ซุ้มศาลา <coughs> ทรงบาหลีนะครับ6เสา ครับมีชิงช้าสองฝั่งนะครับชิงช้าสองฝั่ง สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมซุ้มศาลาไม้บ้านเก่านะครับทรงบาหลีหลังนี้นะครับจะมีเสา6เสานะครับแล้วก็จะมีระเบียงยื่นออกมาพร้อมกับชั้นนั่งออกมาอีกนะครับ นี่เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพามาดูความเรียบร้อยของสีก่อนนะครับ ความเงาการทำสีแล้วก็หลังพิงของเรานะครับก็จะเป็นลายกวางเรนเดียร์นะครับที่ฉลุจากช่างฝีมือดี นี่ครับการทำสีของเราเราจะทำเนียนมากเลยนะครับไม่มีเกาะไม่มี เกี่ยวเสื้อผ้าแน่นอนครับ โอ้โห ดูพื้นครับดูพื้นกระดานเงาแวบ นี่ครับ ชานยื่นออกไปครับทำให้ดูกว้างดูโล่งดูสบายแล้วศาลาหลังนี้นะครับมันจะมีคอกล้อมรอบศาลาด้วยนะครับเอาไว้กันสัตว์ เอาไว้กันสัตว์เลี้ยงได้ครับ นี่ครับจะมีชิงช้าให้2ฝั่งนะครับผม ชิงช้าเราก็สามารถที่จะล็อกไว้เพื่อที่จะ ไม่ให้โยกก็ได้นะครับใช้น็อตล็อกไว้ นี่ข้างบนหลังคาสำหรับซุ้มศาลาหลังนี้นะครับขนาดความกว้างของหลังคานะครับจะอยู่ที่300ความยาวก็400เซนติเมตรนะครับ ขนาดความกว้าง ของฐานนะครับ อยู่ที่200ความยาว300นะครับ นี่ครับดูภาพรวมกันครับ ทรงก็สวยนะครับเป็นทรงบาหลีและซุ้มศาลาหลังนี้นะครับราคาอยู่ที่ 52,000 บาทพร้อมจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรครับ